สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมบ่าวบาสรายงานตัวครับผมเมื่อนี้เขาโคกเขาปลาผู้เดียวครับผม พิกัดเก่าไม้เดิมนะครับ บ้านหมกเต่าตำบลเบิดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม จะได้กลับไปลุ่นไปเมืองน้ำกันครับเมื่อนี้สิหมานกันบ่ครับผม ไปลุ้นกันครับ ดอกแหลกแหกหมานครับพี่น้อง อุ้ยมาพี่น้อง หากินตาม น้ำเล็บแมวนี่แหละครับผม ออกก็มาออกจังสีพี่น้องเอ้ย โอ้ยแนมยากครับ ทุลักทุเล สวยๆครับผม ออกแต่บอลเขาบ่หาเลยพี่น้อง ออกบอลบ่ขาดคิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ขาดเพิ่นสิมานครับผม ออกจนเทินเลยครับ ถึงโพนเลยพี่น้อง ยุ่งหลายอ่ะ
ฝนตก
ใหญ่แล้วกำลังมาหัว ป่าไหน
ขึ้นก็ถือก็ส่ง
บอกเขากินถึงกินก่อน เขากินร้อน
ไม่เห็นดอกตาลพอดี
ขาบเห็ดแลนเลย
ขาบเห็ดแลนกูก็เอามันไปลงคลิปแล้ว เก่งโพด มันมาหาเห็ดมันหมานเด้อ หาซอยน้ำเด้อ
อีดำตัวนั้นหายไปเลยเนาะ
ไปแล้วคน มามื้อนั้นสองสามโตแล้วในก้นเขานั่น เขาเข้าป่าแล้วมันก็เข้านำ
ตัวดำเหมือนนะ
สองโต แล้วต้องออกมาส่งมัน หมาเจ้าบ่ย้ายเพิ่นนะ บ่วะ
หมาวัด
หมาวัดแล้ววะ โอ้ย มันแล่นในก้นข่อย ข่อยก็สงสารมันเพิ่นว่า แล้วพามันออกมาส่งเพิ่นว่า
ยุงหลายหลาย เขาโคกครับ
สวยๆ เลยครับ ละโงกเหลืองครับพี่น้อง ผึ้งข้าวจี่ครับผม มาครับพี่น้อง เอาทุกอย่างที่เป็นเห็ดกินได้นะครับ เห็ดเผิ้งครับผม เห็ดเผิ้งดังแหครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งข้าวจี่ครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งดังแหครับผม ไข่ขาวครับพี่น้อง
วันนี้หาเห็ดย่างจนเมื่อยครับพี่น้อง เห็ดแทบบ่เห็นเลยครับ เขามาสี่ป่าห้าป่าแล้วครับผม ทั้งพี่เด้อทั้งพี่เด้อ โอ้ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่โคกอยู่ป่าบ้านเจ้าของแล้วครับพี่น้อง หาเก็บเห็ดมันปูครับผม เก็บเห็ดมันปูไปผัดน้ำมันหอยดีกว่าพี่น้อง เห็ดไม่คือเลยวันนี้ เห็ดมันปูครับพี่น้อง ไปผัดน้ำมันหอยแซ่บๆครับผม โรยด้วยผักชีนะครับ ถ้าบ่ถืกฝนก็สิงามกว่านี้อยู่ครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นถืกฝนแน่เพิ่นก็ติดขี้ดินขี้ดอน เข้าป่าได้ก็บ่เห็นเห็ดบ่เห็นฮอดคนครับพี่น้อง เพิ่นถืกฝนใหญ่เมื่อคืนครับ กลายเป็นบ่ออกพ้อโคกพ้อป่าเลยมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นป่าบ้านบ่าวบาทเด้อครับเด้อ พอได้หาเบิ่งเห็ดมันปูครับผม ก็มีฮอดฮอยคนก่นคือเก่าครับพี่น้อง ลักษณะเห็ดมันปูครับ
ฝนก็สิตกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ มาพี่น้อง เก็บเห็ดน้ำมันกับปูก็มาพ้อ ของแซ่บนะครับผม เห็ดปวกครับ เห็ดปวก ออกน้อยแท้น้อ หาหมู่ก่อนครับผม
มาครับพี่น้อง สรุปยอดได้ยอดหมานครับผม เห็ดวันที่ 19 กันยายน 2568 นะครับผม เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดเกือกขี้ดินครับมื้อนี้ เห็ดรวมมิตร เห็ดหลากหลายครับ เห็ดปวกก็ได้ เห็ดไข่ก็ได้ เห็ดน้ำมันปูก็ได้ครับผม ไข่เขียว ไข่ขาว เห็ดผึ้ง เห็ดละโงกก็สอดมาพี่น้องเอ้ยนี่ ถือว่าได้แกงใหญ่ๆอีกคือเก่าครับพี่น้อง เข้าป่าได้ก็ส่งเงียบๆครับ มื้อนี้ก็ถือว่าออกจากโคกจากป่ามาก็ได้แกงใหญ่ๆคือเก่าครับผม จะได้ก็ประมาณนี้แหละครับผม บางคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ ชาแนลนะครับ สำหรับวันนี้บ่าวบาสสาวน้อยลาไปก่อนนะครับผม ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ